โปรเจกต์นี้มูลค่ามากกว่า 1,000 ล้าน
ออยเก่ง เลือกออยนะคะ
Why don't you guys preparing for this project? That's terrible.
I'm sorry. I'm not fine. I'm so sick.
We need your attention and listen for instruction from cabin crew. This is your seat belt. To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the strap. This is your seat belt. To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the strap.
ขยันจริงๆเลยลูกหมู ขยันแบบนี้ต่อไป ฉันเชื่อว่าเธอจะได้เป็นแอร์โฮสเตสอย่างเต็มตัวนะ
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ หนูจะตั้งใจทำตามความฝันของหนูให้สำเร็จค่ะ
จ้า ถ้าอยากเรียนรู้หรือฝึกอะไรเพิ่ม ก็ไปถามพี่ๆเขาดูได้นะ พวกนั้นเขาน่าจะกำลังทบทวน skill ต่างๆกันอยู่
ค่ะ ผู้จัดการ
อันนี้ครับ
เป็นไงบ้างพี่ออย ใช้ได้บ้างไหมเนี่ย
นั่นสิครับ พวกเราเต้นกันมาจะ10 รอบแล้ว เดี๋ยวมุมกล้องบ้าง เดี๋ยวกระตุกบ้าง เดี๋ยวหลุดเฟรมบ้าง แต่กล้องเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
ก็ผมไม่ใช่ช่างภาพนี่ครับ ผมเป็นคนส่งพัสดุ ผมถ่ายให้คุณได้ก็ดีแค่ไหนแล้วครับ เสียเวลาจริงๆเลย
นี่ ฉันดูเมาส์แกเลยนะ
แย่ที่มาเก่งฉันนะ ไอ้เฟสเก่าให้มันรู้จักบ้างนะ High low อะ
คืออะไรล่ะครับ
ก็ที่ต่ำที่สูงไงล่ะ พอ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 พวกแกอย่าหัวร้อนกันได้ไหม
วิดีโอมัน perfect แล้วเนี่ย ฉันอัพลงโซเชียลดีกว่า
แท็กผมด้วยนะครับ
แท็กหนูด้วยนะคะพี่ออย หนูก็อยากเป็นเน็ตไอดอลนะคะ
เออ รู้แล้ว Wait a minute อย่ารีบ
ขอบคุณค่ะพี่ออยคนเก่ง
เก่งที่สุดในโลกเลยครับ
เมื่อไหร่สามคนนั้นจะมาเนี่ย มัวทำอะไรกันอยู่ ช้าจัง
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ขอโทษที่มาช้านะครับ
ใช่ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีพวกเราไปเติมหน้ามา เพราะคิดว่าที่ผู้จัดการเรียกประชุม ผู้จัดการต้องมีอีเวนต์ให้พวกเราไปทำแน่นอนค่ะ
คราวนี้เราจะได้บินไปประเทศไหนล่ะคะ แถบยุโรปหรือว่าเอเชียคะ
ไม่มีบินไปไหนทั้งนั้นแหละ ช่วงนี้พายุเข้า ที่ฉันเรียกพวกเธอมาในวันนี้ เพราะฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ พรุ่งนี้มิสเตอร์โจเขาจะเข้ามาทำธุรกิจกับสายการบินของฉัน แต่ฉันติดธุระต้องออกไปข้างนอก ฉันเลยต้องการหนึ่งคนเพื่อเป็นผู้ดูแลต้อนรับ ให้รายละเอียดโปรเจกต์กับมิสเตอร์โจ
พี่ออยเลยครับผู้จัดการ เพราะพี่ออยเหมาะสมที่สุด
เหรอ แต่แค่ที่ฉันนัดมายังมาสายเลยนะ ฉันว่าตอนนี้ที่ฉันดู ฉันว่าลูกหมูพร้อมสุดแล้ว ถึงจะเป็นแค่แอร์ฝึกหัดก็เถอะ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะผู้จัดการ
นั่นสิคะ พี่ออยนี่ skill ภาษาอังกฤษระดับเทพเลยนะคะ ลูกหมูที่ไม่ติดหรอกค่ะ
ออยเก่ง เลือกออยนะคะ
เลือกพี่ออยเถอะค่ะผู้จัดการ หนูว่าหนูไม่ได้เก่งเท่าพี่ออยจริง
งั้นสรุปเลยแล้วกัน ออย เธอเตรียมตัวให้ดีนะ
ค่ะผู้จัดการ
พรุ่งนี้โปรเจกต์สำคัญมาก โปรเจกต์นี้มูลค่ามากกว่า 1,000 ล้าน ถ้าเธอทำได้ดี ฉันจะมีรางวัลให้
ได้เลยค่ะผู้จัดการ ออยทำออกมาได้ดีอยู่แล้วค่ะ เพราะออย born to be ค่ะ
โอเค งั้นทุกคนแยกย้ายได้
โอ้ยดีใจด้วยนะคะพี่ออย ลูกหมู
ๆ คะพี่
สาวน้อยบ้านนามาตามล่าหาความฝันแบบเธอน่ะ โชคดีนะ ที่เกิดมาส่วนสูงถึง หน้าตาก็พอไปวัดไปวาได้ แต่เสียดายพูดภาษาอังกฤษติดสำเนียงเป็นนอกซะงั้น
นี่ฉันดูจากสายตาเธอแล้วฉันรู้นะว่าเธออิจฉาพี่ออยที่พี่ออยเขาเก่งกว่า
เปล่านะคะ หนูชื่นชมพี่ออยต่างหาก
Liar ไปกันเถอะอย่าเสียเวลาคุยกับคนที่โผล่ไม่พ้นน้ำเลย
ค่ะพี่
ครับพี่ ลูกหมู ถ้าว่างตอนกลางวันก็ไปนอนพักซะนะ
นอนทำไมหรอปีเตอร์
ก็จะได้ฝันลมๆแรงๆเป็นนางฟ้าติดปีกเหมือนพวกแกไงบิว
นางฟ้าเหรอฉันว่านางคงเป็นได้แค่นางขวามากกว่า
ทำไมต้องมาดูถูกความพยายามของฉันด้วยนะ
Why don't you guys preparing for this project? That's terrible.
I'm sorry. I'm not fine. I'm so sick.
What's wrong with your voice? Why don't you sing? Are you mess up on me?
พี่เตอร์ใครก็ได้คนหนึ่ง ช่วยไปพูดแทนฉันหน่อย ฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ จู่ๆก็ไม่มีเสียง
ปีเตอร์ไปดิฉันพูดไม่คล่อง
ฉันก็พูดไม่คล่องเหมือนกันคืนครูไปหมดแล้วตั้งแต่เรียนจบฉันได้แต่ basic คุยกับมิสเตอร์โจ น่าจะต้องใช้ภาษาที่ advance เลยแหละ
ให้หนูพูดให้ไหมคะพี่ออยจะได้ไม่มีปัญหา
นี่เธอไม่ต้องเสนอหน้าเลยนะลูกหมูฉันรู้นะที่เธอทำเพราะเธอจะเอาผลงานแทนพี่ออยใช่ไหม
อย่าไปอนุญาตนะคะพี่ออย
Excuse me? If no one saying anything in 1 minute, I will leave now. Are you sure you're not going to say anything?
นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่พวกเธอยังไม่ได้ให้รายละเอียดมิสเตอร์โจอีกเหรอ
เออ คือ
มิสเตอร์โจ may I
Alright.
อะไร มันเกิดอะไรขึ้น
พี่ออยเขาเสียงหายนะคะ
แล้วพวกเราก็ไม่กล้าพูดครับ เพราะว่าคำศัพท์ที่ใช้น่าจะยากพวกเราไม่ได้เตรียมตัวมาครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยพวกเธอ ลูกหมู งั้นเธอออกมาพูด
อย่านะคะผู้จัดการ ลูกหมูมันไม่เก่งเท่าพี่ออยเดี๋ยวโปรเจกต์มันจะเสียหายนะคะ
ใช่ครับเสี่ยงมากเลยนะครับ
ฉันรู้ว่ามันเสี่ยง แต่พวกเธอมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ ลูกหมู เธอออกมาคุยกับมิสเตอร์โจได้เลย
ค่ะผู้จัดการ Hello Mr. Joe. I am ลูกหมู I'm an intern crew here. It will be my pleasure to take care of you.
Shall we begin?
Yes, please.
Thank you so much for your company. I will make an agreement with your airline.
Pleasure. Be my guest.
It will be my pleasure to work with you. See you next time.
เธอเก่งมากเลยนะลูกหมู ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรค่ะผู้จัดการ
ฉันจะบรรจุให้เธอเป็นแอร์อย่างเต็มตัว และจะมีรางวัลที่เธอทำโปรเจกต์ผ่านไปได้ด้วยดี เป็นเงินจำนวน 5 ล้านบาท
5 ล้าน 5 ล้าน ขอบคุณนะคะผู้จัดการ
พวกเราไม่ยอมนะคะ ลูกหมูจะได้เงินเยอะขนาดนั้นไม่ได้
ไม่ยอมก็ทำอะไรไม่ได้ จบนะ ส่วนพวกเธอ3 คน จะถูกพักงาน3 เดือน เนื่องจากเกือบทำชื่อเสียงสายการบินฉันเสียหาย
3 เดือน ตายแล้ว แล้วแบบนี้พวกเราจะเอาเงินที่ไหนกินกันล่ะคะ
ใช่ครับ พี่ออยช่วยเราด้วย
ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนที่น่ากลัวไม่ใช่คนที่เก่ง แต่คือคนที่ขยันต่างหาก
โอ้โหเรากลายเป็นนางฟ้าตกสวรรค์ซะแล้วพี่ออย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน